คุณแม่จะมาบอกตลอดว่าแม่ไม่ชอบหน้าเลยพอถึงวันปีใหม่อะครับเขาก็ให้ของขวัญผมเขาบอกว่าพรุ่งนี้นะไปทำตาสองชั้นกับหมอชลธิศ
แล้วทำไมเราถึงแบบยอมที่จะทำอ่ะ
ปุ๊บปั๊บ คือแม่ผมเวลาเขาให้อะไรผมรู้สึกว่าเขาให้สิ่งที่ดีกับเราอยู่แล้วครับผมแค่เข้าไปดูว่าคลินิกหมอชลธิศเป็นไงใช่ไหมผมก็โอเคเฮ้ยมีดารามาทำเยอะอะโอเคเชื่อถือได้
อืม
เลยโอเคมาเลยก่อนหน้านี้ผมโชว์ได้เลยปะ
อ่าโอนได้เลย
ครับก่อนหน้านี้ก็ผมมีตาสองชั้นนะครับก็คือจะมีข้างขวาครับผมแต่ว่าถ้าเป็นที่ข้างซ้ายอะครับจะค่อนข้างหลบจริงๆมีครับแต่ว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับข้างซ้ายจะมีครับแล้วก็ข้างขวาจะหลบในนะครับ
แต่ตอนนี้ก็คือทำไป
ครับตอนนี้ก็คือมีเท่ากันแล้วนะครับสองข้างเลยครับผม ตอนแรกที่ทำออกมาก็ไม่ค่อยชินนะครับแต่ว่าพอทุกอย่างเริ่มเข้ารูปอะไรเงี้ยแผลเริ่มหายนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า เราก็ชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากมากกว่าเดิมครับตอนแรกผมบอกเลยว่าผมไม่เคยคิดที่จะทำตาสองชั้นมาก่อนเลยด้วยความที่เราเป็นผู้ชายนะใช้ชีวิตปกติเลยแต่ว่าคุณแม่จะมาบอกตลอดว่าแม่ไม่ชอบหน้าเลย เพราะว่าเหมือนกับพอตามันไม่เท่ากันนะครับเขาก็แม่ก็จะอยากให้ตามันเท่ากันมีสองชั้นเท่ากันอย่างเงี้ยครับเขาก็พอถึงวันปีใหม่อะครับเขาก็ให้ของขวัญผมเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะไปทำตาสองชั้นกับหมอชลธิศตอนแรกผมก็ค่อนข้างที่ไม่คุ้นหน้าตัวเองเลยครับแต่ว่าพอทุกอย่างเริ่มเข้ารูปอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ารูปมันก็มีมิติขึ้นจริงเมื่อก่อนเราก็จะดูแบบผมบอกไม่ถูกอ่ะก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างนี้เราก็ มีความเป็นแบบฝรั่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็โอเคนะครับ
อ๋อคือเดิมทีเป็นคนจมูกโด่งอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
คือเราไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้อะไรแบบไม่ได้รู้สึกอยากจะทำตามเลยคุณแม่
ไม่เลย ไม่เลยครับไม่ใช่ครับไม่เคยมีเลยคือแม่
แล้วทำไมเราถึงแบบเอ๊ยยอมที่จะทำอ่ะ
ปุ๊บปั๊บ ทำไมยอมที่จะทำใช่ไหมครับก็ผมเชื่อว่าคือแม่ผมเวลาเขาให้อะไรผมรู้สึกว่าเขาคิดมาก่อนแล้วแล้วก็เขาให้สิ่งที่ดีกับเราอยู่แล้วครับเพราะงั้นผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแล้วก็ผมแค่เข้าไปดูว่าคลินิกหมอชลธิศเป็นไงใช่ไหมผมก็โอเคเฮ้ยมีดารามาทำเยอะอะโอเคเชื่อถือได้
อืม
เลยโอเคมาเลย
อ๋อครับผม
ครับแล้วก็คุณหมอก็เก่งด้วยนะคุณหมอขันติอะครับ
อ๋ออ๋อทำกับคุณหมอขันติอ่านรีวิวคุณหมอขันติให้ฟังหน่อยตอนทำเราเป็นยังไงเราขึ้นไปห้องผ่าตัด
ใช่ หมอขันติใช่ไหมครับก็หมอเขาก็ ผมมองเขาว่าเขาก็เก่งนะแบบว่าเขาดูแบบเฮ้ยมาหมอว่าแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็หมอเขานิ่งอ่ะเขาทำแป๊บเดียวครับไม่กี่นาทีเสร็จละแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ในขั้นตอนพักฟื้นอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตเนี้ยเหมือนกับตาเราจะตึงๆที่เกิดจากที่เขาใช้ไหมเย็บเฉยๆครับแต่ว่าจะบวมอยู่ประมาณแป๊บเดียวครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะค่อยๆเข้ารูปขึ้นเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่อะครับเขาก็อยากจะทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ผู้ชายแมนๆเราเงี้ยเราก็จะไม่เคยมีความคิดที่อยากจะทำศัลยกรรมมาก่อนใช่ไหมตัวผมก็ไม่เคยคิดครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับหน้าก็คือหน้าของเราใช่ป่ะร่างกายเป็นของเราถ้าเราทำออกมาเราดูดีมันก็ เราก็ดีขึ้นนะครับเราก็จะ happy กับเนี่ยอะไรที่มันดีขึ้นเราเหมือนคุณอยากไปจัดฟันอย่างเงี้ยครับเพื่ออยากให้เราดูดีมีภาพลักษณ์ที่ดูดีถูกต้องไหมครับก็ใครลังเลก็ ลองดูครับ
ขอดูรูปก่อนทำอีกทีแบบโชว์ขึ้นหน้า
ได้ครับ
insert ตาด้วยนะ แล้วก็ insert จมูก
ก็จะไม่เท่ากัน
เอากล้องนี้มาส่องนี่ก็ได้
อ่า อ่าแล้วหลังทำครับเอา
หลังทำก็เนี่ยครับมันก็ ข้างที่มีอยู่แล้วหมอเขาก็กรีดให้มันสวยกว่าเดิมเงี้ยครับมันก็โอเคครับ
เดี๋ยวมองกล้องตรงหน่อย
ครับ
หลับตาครับลืมตาครับ กระพริบตาครับ
หน้ากล้อง
เดี๋ยวหันด้านซ้าย
ทีนี้นะครับเราจะมาดูรูป
ค่อย
น้องเขานะครับ
ค่อยๆ เดี๋ยวหันไปทางโน้นก่อนแล้วค่อยๆหันกลับมาที่กล้องนะหนึ่งสองสาม
ปัญหาเดิมนะครับ ตา
มองกล้องนี้ครับ
ข้างหนึ่งมีชั้นนะครับ
มองทางนู้น
ข้างหนึ่งไม่มีแล้วก็
ค่อยๆหันกลับมาครับหันมาเลย
เหมือนคุณแม่ให้มาเป็นของขวัญนะครับ
มองข้างบน มอง
วันเกิด
ล่าง มองกล้อง
แล้วก็เอาตังค์มาทำตาเลย
หลับตา
พอดีน้องเขาค่อนข้างรีบครับวันนี้
หลับตา โอเคครับลืมตาครับโอเคครับ
ครับ